Aolon Wacht GT5 Pro นะครับไม่ได้มีแค่ความสวยความเท่เดียวนะครับยังมีฟังก์ชันที่ น่าสนใจอีกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนี้จะนำเสนอทั้งหนึ่งฟังก์ชันนะครับนั่นก็คือ วัดความดันโลหิตครับ สำหรับนะครับการวัดความดันโลหิตครับเรากดนี่ครับตรงนี้ครับปุ่มเมนูนะครับปึ๊บเข้ามานะครับ แล้วก็ กดนี่ข้างบนก็ได้ครับนะ เลื่อนลงมาครับนะเลื่อนลงมาเลื่อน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  จนเจอนี่ครับ ความดันโลหิตครับกดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดวัดครับนี่ครับ กรุณาอยู่นิ่งๆสักครู่นะฮะรอเขาวัดความดันสักครู่นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ115ครับ73นะครับนะก็อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ก็ยังช่วย ได้ครับเวลาที่เราฉุกเฉินนะครับอยากจะวัดความดันก็ มีนาฬิกาติดตัวไว้ก็ดีครับสำหรับ Aolon Wacht GT5 Pro ครับ